สวัสดีครับพี่ฝ้ายครับ
สวัสดีครับ
เป็นคู่เอกเลยวันนั้นอ่ะ
ผู้เอก
28 ธันวาเป็นไงพี่ความพร้อม
ครับ ก็ความพร้อม อยู่ที่ 80% แล้ว
80%
นะฮะกว่าจะถึงวันชกน่าจะครบ 100ครับ
เหรอซ้อมบ้างไหมถามจริง ซ้อมมวยบ้างไหม
ซ้อมครับออกกำลัง
ซ้อมคอหรือเปล่า
คอก็บ่อยนะฮะก็พอๆกัน
<laughs> เหรอ เคยต่อยมาก่อนไหมตอนเด็ก
เคยต่อยตอน
ๆ นานมากแล้วเนาะ
นานมากนานมากช่วงประถมนี่ต่อย
ปีนี้อายุเท่าไหร่เหรอพี่
ปีนี้38แล้ว
โอ้ยสบาย
ครับ38
เตะให้รู้จักนะวันนั้นนะ เป็นไงเจอมนุษย์ต่างดาวพี่
ได้ ก็ ลองดูครับ
อะ
แต่ก็เต็มร้อยเหมือนกันครับ
3 ยกนี่ไหวไหมถามจริง
ผมว่าผมยืนครบ
ครบ3 ยกแต่ต้องออกอาวุธด้วยนะ
ใช่ครับ
ไม่ให้ยืนอย่างเดียวนะ
ได้ ออกอาวุธอยู่แล้วครับ
<laughs> ซ้อมที่ไหนเนี่ย ซ้อมที่ไหน
อะไรนะครับ
ซ้อมที่ไหนไปเนี่ย
ซ้อมที่ เต็นท์มังกรครับ
ที่ไหนครับจังหวัด
เต็นท์มังกรจังหวัดอุดรธานีครับ
อ๋อโอ้ซุ้มใหญ่ซุ้มใหญ่
ซุ้มใหญ่ครับ
เชิญครับประธานห้าง นี่คือหัวหน้าคณะใช่ไหมครับ
ครับผม
ประธานห้างครับ เป็นไงมั่นใจแค่ไหนกับลูกศิษย์คนนี้
100%เลยครับ
100%
ครับ
ชกลมโชว์หน่อย
ดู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 
ดูการมวยดูการนั่นแน่นั่นแน่เฮ้ย
ดูดู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูไว้ก่อน ไม่ต้องโชว์เยอะนั่นแน่
เชือกใช่ไหม
นึกว่าทำอะไรพิงเชือก เห็นบอกว่าซ้อมคอกันบ่อยมาก
ซ้อม
ซ้อมมวยบ้างไหม
มวยไม่มีเลย
นี่ สอนทฤษฎี
เหรอ
เยอะมากแน่นเต็มหัวเลย
ถ่ายทอดวิชาให้
ใช่
โอ้โห
เอากาดดูกาดดิ
อากาศดีที่กาอีกทีนั่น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 โอ้โห โอ้โห เฮ้ยโอ้โห โอ้วันนั้นมาเชียร์ไหมครับอาจารย์ห้างมาเชียร์ไหม
อายคนเขาไม่กล้ามา ไม่กล้ามาเชียร์
วันเปิดตัวผมย้ำเลยนะวันเปิดตัวผมในวันที่ 28 จะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในประเทศไทย
ครับผม เปิดตัวยิ่งใหญ่เลยใช่ไหม
ยิ่งใหญ่อลังการ
หรือเหรอแบบ
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์จะไม่บอก
ไม่บอกด้วย
แต่ยิ่งใหญ่มากไม่เคยเห็นนักมวย
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
คนไหนเปิดตัวแบบนี้
ครั้งแรกในโลกเลยก็ว่าได้
ครั้งแรกในโลก
แฟนคลับฟีฟ่าแฟนคลับประธานห้างต้องมานะวันนั้นนะต้องติดตามนะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแน่ 28นี้เจอกันครับผม
ครับผม